กราบสวัสดีวัยรุ่นอลุ่มจอและชาวแลนออนไลน์ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมบีทโอโม เช่นเคยนะครับกับเกมที่มีชื่อว่าเกมแลนออนไลน์นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดในการรับชมครั้งต่อไปนะครับคนดูครับ ซึ่ง วันนี้นะครับผมจะมาพูดและแนะนำเกี่ยวกับอาชีพที่ใช้ในการฟาร์ม ที่ได้แบบฟาร์มค่อนข้างดีนะ ที่ฟาร์มค่อนข้างดีเลย นั่นก็คืออาชีพดาบสายสปินนั่นเองนะครับ นี่
Wow.
ดาบสายสปินเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้ครับนี่มาดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดตรงนี้นิดนึงนะครับคนดูอ่าเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อทำไมบีทถึงยกย่องให้ดาบสายสปินเป็นเบอร์ต้นๆของสายฟาร์มนั่นหรอครับคนดู ก็เพราะว่า skill ของดาบสาย sprint มันค่อนข้างขี้โกงครับ มันมีมันมี skill ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสาย sprint เนาะช้าแต่แม่งโกง และมันมีระยะทางที่ไกลนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูครับว่ามันไกลจริงไหม เดี๋ยวจะหาว่าไอ้เฮียบีมันขี้โม้คนดู นี่เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดินตอกแตกตอกแตกไปให้ดูนะครับ ว่ามัน skill มันค่อนข้างที่จะแบบโคตรระยะไกลเนี่ย และที่สำคัญครับ skill มันหมู่ด้วยครับ มันมันแบบเป็นวงกว้างเนาะคนดูเนาะถ้าถ้าคนที่เคยเล่นดาบ sprint อะไรพวกเนี้ยเขาจะเขาจะรู้กันอยู่ว่าแม่งโคตรเยี่ยมเลยในการแบบ ในการฟาร์มมันเยี่ยมไปเลยอะคุณผู้ชมนะครับ มา เรามาดูก่อนนะครับ ที่บอกว่า skill มันหมู่จริงไหมครับพี่บีทครับ skill มันหมู่จริงหรอมาเดี๋ยวผมมาให้ดูชัดๆเลยนะครับ ว่ามันหมู่หรือไม่หมู่ นี่นะครับ แต่ตัวเนี้ยคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวเนี้ย คือมันเหมาะสำหรับการฟาร์มนะครับ มันเหมาะสำหรับการฟาร์ม เพราะผมเพิ่งเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเอง คือหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยถามว่าฟาร์มได้ไหมฟาร์มได้แล้วนะ คือหนึ่งร้อยห้าสิบนี่ก็คือฟาร์มได้แล้วเนาะจุดประสงค์จุดประสงค์ของของ part เนี่ยก็คือของ อี พี เนี่ยผมจะมาแนะนำในการพวกแบบ พวกผู้เล่นใหม่ หรือว่าผู้เล่นที่ยังไม่รู้นะครับว่าดาบสาย sprint เนี่ย มันมันมีจุดเด่นด้านไหน จุดเด่นของมันก็คือการฟาร์ม อ่าจุดเด่นของมันเลยครับ คือการฟาร์มนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดู skill นะครับว่า แม่ง หมู่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะหาว่าบีโกหกบอกว่าบีขี้โม้อะไรเงี้ยกูก็มีสาระนะครับ คนดูกูไม่ได้โม้เป็นอย่างเดียวนะครับ คนดูเข้าใจหรือเปล่า มาเรามาดูกันเนี่ย skill ร้อยเจ็ดนี่ skill นี้คือ skill ฟ้าผ่า คือช่วงฟ้าฝนที่มันร้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถใช้ skill นี้ได้นะครับ เพราะมันคือฟ้าผ่า <laughs> กูเพี้ยนอะไรของกูวะเนี่ยนี่นะครับ skill มันค่อนข้างวงกว้างและโจมตีระยะที่มันไกล และโจมตีที่มันเยอะจำนวนนะครับ ก็คือเป้าหมายเนี่ยเก้าตัวเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้คนดูดูนะครับ นี่ ฟ้าผ่าเป็นไง เป็นยังไง คือมันเกินไปหรือเปล่าน้องเอ้ยมันเกินไปหรือเปล่า skill แม่งโคตรอลังการงานสร้างเลยอะครับ เนี่ยครับคนดูนี่มันแล้วมันจะระยะไกลด้วยนะนี่ อ่าเนี่ยแหละครับ ความโกงและจุดเด่นของสาย sprint นะครับนี่ skill ร้อยสิบเจ็ด อันนี้ก็ skill นี้ก็ไวแล้วก็กว้างมากนะครับนะเดี๋ยวเราใช้ให้ดูนี่เป็นไง นี่แหละครับ เหมาะไหมล่ะคนดูเหมาะไหมล่ะ สำหรับการฟาร์มแม่งโคตรเหมาะ นี่เดี๋ยวเรามาดู skill ร้อยที่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะน้องๆคือ skill นี้ผมโคตรชอบเลย บึ้มบัมซัมเบ้นี่ โห แล้วก็บอกว่าแบบดาบผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็พาแฟนคุณเลี้ยวอ่ะ กูเล่นอะไรครับบีทบีทพูดที่อะไรของบีทครับเนี่ยโอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ก็มันก็ประมาณนี้เนาะ skill ร้อยสี่สิบเจ็ดมันก็ระยะค่อนข้างไกลนะ ทำไมถึงยกย่องให้เป็นเบอร์หนึ่งของการฟาร์ม damage ค่อนข้างแรง หนึ่งเลย damage แม่งค่อนข้างแรง skill เป็นวงกว้าง แล้วมันโดนแบบหมู่หลายตัวด้วยนะครับท่านผู้ชมคนดูเนาะหรือคนดูนี่แหละผมขอเรียกเป็นคนดูแล้วกันผมไม่ค่อยติดศัพท์พวกท่านผู้ชมท่านผู้ชมเนาะ และและที่สำคัญนะครับ คือของเนี่ยไม่ต้องใช้เยอะเลย ของเนี่ยไม่ต้องใช้เยอะเลยนะครับคือของเราเนี่ยใช้แบบของบ้านๆสไตล์แบบ สไตล์แบบบีทโอโม่ก็คือส่วนมากที่มาแนะนำก็คือสายประหยัดทั้งนั้นน่ะคือแบบ ทุกคนสามารถจับ จับต้องได้ไม่ต้องมีของอะไรมากมายก็สามารถที่จะฟาร์มแบบ ชิลๆได้เลยอ่ะคือมันการฟาร์มที่แบบเรามีดาบสปินไว้ในครอบครองเนี่ยคือมันเยี่ยมไปเลยนะคนดูนะมันเยี่ยมมากๆนะของผมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูของผมนะครับว่าของผมเนี่ย มันมีอะไรที่โดดเด่นไหมที่บอกว่างบประหยัดเนี่ยมันมันขนาดไหนนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยของผมไม่มีอะไรนะเนี่ยมีแค่เนี้ย เนี่ยฟาร์มได้ไหมฟาร์มได้นะคนดูนะฟาร์มได้อันนี้ผมมาแนะนำแนวทางนะหรือว่าคุณดูแบบว่าอาจจะแบบ มีมีมุมมองที่แตกต่างจากผมก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะเฮ้ยบอกพี่บีทครับ ผมว่า ธนูสปินมันก็ฟาร์มดีกว่าดาบนะผมว่านักหมัดพาวก็ฟาร์มได้นะก็สามารถคอมเมนต์คุยกับผมได้นะครับหรืออยากจะให้ผมไปทำคลิปแบบไหนก็สามารถคุยกันได้เนาะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ผมสวมใส่นะครับงบประหยัดแค่ไหนเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยเสื้อบวกสี่ บวกสี่ คือเซตเนี่ยมันสามารถทำ quest ได้เนาะเสื้อเสื้อพวกเซตเนี่ยมันสามารถทำ quest ได้ก็คือ quest ที่ท่าเรือ อ่า quest ที่ท่าเรือแต่ผมไม่ได้ทำคลิปไว้เนาะนะครับ หรือว่าซื้อตามท้องตลาดก็ตัวประมาณหมื่นสองหมื่นประมาณนั้นแล้วดาบนะครับ ดาบที่อยากจะได้อยากจะใส่อ่ะ คุณไม่ต้องใส่ไปดาบแบบบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้านะนี่มึงใส่อย่างกูก็ได้ครับคนดูนี่บวกศูนย์ ไม่ต้องมีอะไรมากมายไม่ต้องพิลีพิไลไปใส่บวกเจ็ดบวกแปดให้เปลืองงบประมาณเราเน้นงบประหยัดในการฟาร์มแบบชิลๆแล้วเราได้ตังค์จริงนะครับ อ่าเพราะตอนเนี้ยคนดูเซิร์ฟเวอร์ RAN Asia ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ เงิน M ราคาห้าสิบแปดบาทแล้ว ห้าสิบแปดบาทคือ หนึ่ง เอ็ม ห้าสิบแปดบาท แล้วคุณคิดดูครับพลอยแดงตอนนี้เม็ดละหกแสนบาทพระเจ้าช่วยกล้วยทอด คือมันแพงมากๆอ่ามันคือมันแพงและถามว่าฟาร์มหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะมีโอกาสได้ไหมมันก็มีโอกาสได้นะครับอยู่ที่ดวงล้วนๆนะผมต้องบอกต้องย้ำทุกคนนะ อยู่ที่ดวงล้วนๆแบบบางคนพี่บีครับไหนมึงบอกว่าไอ้เหี้ยสองชั่วโมงแล้วได้ไงกูฟาร์มเป็นสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้เลยมึงโกหกกูเหรอก็มันอยู่ที่ดวงนะครับคุณผู้ชมมันอยู่ที่ดวงเนาะมันอยู่ที่ดวง ก็ใส่ดาบประมาณนี้ใส่ของก๊อกล็อกก๊อกแก๊กก็ได้คุณจะถอดชุดฟาร์มก็ได้เนี่ยถอดแม่งอย่างเงี้ยถอดชุดฟาร์มยังได้อะครับดาบสปินน่ะแต่ การฟาร์ม ถ้าเราฟาร์มในโรงเรียนเราจะทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าเราฟาร์มนอกโรงเรียนนะครับ ก็ระวังเจ้าที่เจ้าทางนิดนึงนะครับ เพราะเจ้าที่ค่อนข้างที่จะแรง เออ ค่อนข้างที่จะแรง คุณไปแย่งมงแย่งมอนเขา คุณอาจจะโดนส้นตีนได้นะครับ อาจจะโดนแบบเหยียบหน้าหรือว่าโดนส้นตีนแล้วทำให้เราซีแง่แก่ได้นะ คนดูนะ โอเค เราก็มาสู่เรื่องของแล้ว เดี๋ยวเราไปดู status นะครับ เดี๋ยวเราไปดู status สายผม นี่อันนี้คือตัวผมเองนะ เล่นมาสักพักแล้ว แต่ยังไม่ได้ ยังไม่ประดิษฐ์ประดอยไปเล่นเวลร้อยกว่าเลย ยังแค่ร้อยห้าสิบอยู่ status ทุกคน status ไม่ยากครับ สายฟาร์มสายอะไรพวกเนี้ย อัพไปเลยครับ sprint นะสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าๆก็คือให้ได้ skill ที่เราสามารถใช้ฟาร์มได้ตรงประเด็นของเราอะเอาให้มันสุดแล้วเราก็อัพไป แต่ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญเลย แต่ผมยังไม่ได้อัพเนาะ ที่สำคัญเราอย่าลืมอัพ skill นี้นะ เราอย่าลืมอัพ skill level สี่สิบเจ็ด นะครับคนดู คือ skill เวล สี่สิบเจ็ด เนี่ย มันจะเพิ่มความแรงในการโจมตีมอนได้ค่อนข้างแรง แล้วซึ่งดาบ sprint มันโจมตี monster แรงอยู่แล้ว แล้วเราใช้ buff เนี่ย มันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปแบบบึมบัมซัมเบ้เลยอ่ะ อ่า เราก็อัพพาว เอาอันนี้ด้วยเนาะ ใส่ของโกงพงโกงพาวให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมันจะเสีย status point ฟรีๆ ที่เหลือก็ลง sprint ให้ได้ ส่วนมากนะที่เขาเล่นกันก็ลงเนี่ย เอาแค่เนี้ยตันนะครับ เอาแค่เนี้ย skill เนี้ยตันนะสำหรับผมนะ เอา skill เนี้ยตัน ร้อยห้าสิบเจ็ด ตัน ที่เหลือก็ลงเลือดครับ แล้วก็ลงพาวเอา buff พาวเนาะ ถ้าไม่เห็นภาพ ก็ลองจินตนาการนะครับ เพราะผมก็ยังไม่ได้ทำให้ดูเนาะนะครับ ยังไงก็ขออภัยนะที่ผมไม่ได้อัพอะไรให้ดูเพราะของโกงของโกง ผมไม่มีแล้วก็ที่สำคัญครับ แต้ม skill ผมมันไม่พอนะ อ่า ผมไปอัพ skill พวกเคียพวกนี้เล่นไปหมดแล้วนะครับ ยังไงขออภัยตรงนี้ด้วยเนาะ ส่วน ส่วนการฟาร์มอ่ะ ผมยกย่องให้ดาบ sprint ยกย่องเป็นโนหนึ่งโนตึงของสายฟาร์มครับ จริงๆนะ อันนี้ไม่ได้โกหกนะครับ อืม ส่วนใครที่มีความเห็นแบบว่า เฮ้ยบีท มึง มึงมั่วแล้ว กูว่าแบบ ผมว่านะ หมัดพาวก็ฟาร์มได้นะ หมัด sprint ก็ฟาร์มได้นะ มันก็ฟาร์มได้ทุกสายนะครับ แต่สำหรับการคุ้มค่า ผมมองว่าดาบ sprint นะครับ ดาบ sprint คุ้มค่าที่สุด ถามว่าฟาร์มไหนที่ฟาร์มมันมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ที่ว่าเราเลือกสรรในการฟาร์มแบบไหน เราชอบแบบไหน เราเล่นแบบนั้น เรามีงบเท่าเท่าไหร่ เราเล่นเท่านั้น เราอย่าเล่นเกินตัวนะครับ เพราะมันจะทำให้เราเสียเงินเยอะ เพราะถ้าเราเสียเงินเยอะ แล้วเวลาแร่ไม่ drop มันก็จะทำให้เราหัวร้อนแบบ เฮ้ยเอ้ยแม่งแร่ไม่ drop วะทุบคอมอะไรประมาณเนี้ยคนดู เออ ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปเนี่ย ผมก็จะมาพูดมาแนะนำให้เพื่อนๆทราบนะครับว่าสายฟรีเนี่ยเล่นดาบ sprint เถอะ มันอยู่ได้นะครับ ฟาร์ม ฟาร์มวันหนึ่งก็มีหลักเป็น M นะ ถ้า ถ้าแร่ drop นะครับ เนาะ ส่วน ส่วนสายอื่นสายไหน ผมจะมาทำคลิปแบบไหน ก็ยังไงอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการที่ไม่พลาดการติดตามครั้งต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็มาแนะนำแค่นี้นะครับ พอเป็นกระชับกระชับให้ให้เพื่อนๆหายคิดถึงกัน เพราะผมไม่ค่อยได้ stream เลยช่วงนี้ผมติดงานนะ ผมติดงานยังไงก็ฝากช่องของผมด้วยนะครับ Beat Omo นะครับ คือถ้าพวกคุณชอบเกม RAN เราคือเพื่อนกันครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมจนจบคลิปแล้ว อาจจะมีสาระหรือไม่มีสาระยังไงก็ไม่เป็นไรยังไงก็ขอขอบคุณและกันที่เข้ามารับชมกัน เจอกัน อี พี หน้าคลิปหน้าผมจะไปทำอะไร ผมจะไปกวนตีนหรือว่าผมจะทำคลิปความรู้สาระโปรดติดตามแล้วกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ คนดูทั้งหลายแหลกทุกทั่วทุกมุมโลกครับ ขอบคุณครับ